ทีม มาตรฐานมาตรฐาน
เขียนว่าปอกกล้วยเข้าปากนะครับผม
ใบ
ดูคำใบ้หน่อยค่ะ
ผมจะใบ้ให้ดูอีกรอบหนึ่งชัดเจนนะครับ
บอกกล้วย
เข้าปาก
ลิงกินกล้วย ง่ายๆอ่ะตอบก็คือลิงกินกล้วยฮะ เพราะว่าถ้าเป็นการปอกกล้วยเข้าปากผมจะไม่จำเป็นต้องทำท่าเป็นลิงนะฮะ และทีมที่ตอบ ทีมที่ตอบถูกมีทีมนึงฮะทีมทีมทาบิเทนนี่สแน็คนะตอนแรกเขียนว่าลิงกินกล้วยมาอยู่แล้ว
แต่ค่าทิ้ง
ฆ่าทิ้งไปแล้วนะฮะ ทีมที่ตอบถูกนะคือทีมรถกุ้งนะครับเป็นทีมเดียวที่ตอบว่าลิงกินกล้วย มีมีทั้งหมดกี่ทีมที่ตอบถูกทีมเดียวนะฮะ
ชนะไปเลยเอาไปเลยสองอัน
เรามีข้อต่อไปไหม อ่า ข้อต่อไปผมก็จะเริ่มทำท่าไม่ถูกแล้วเหมือนกันนะฮะ
ทุกทุกท่านคะทุกท่านคะแต่ละทีมนะคะรบกวนนั่งกับพื้นได้ไหมได้
แต่ว่าเดี๋ยวนะคะท่านที่ลืมฉลากค่ะเดี๋ยวรบกวนไปเอาฉลากที่รถนะคะเพราะฉลากนี้จะมีผลต่อชะตาชีวิตของท่านครั้งต่อไปเหมือนกัน ท่านที่ลืมฉลากค่ะใครบ้างคะ
แล้วฉลากไปไหนแล้ว
มาเลยค่ะตามน้องสตาฟไปเลยนะคะ